สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา ทุกท่าน ไปชมการไหว้พระภูมินา ไหว้เรียกขวัญข้าว เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูนะคะเนี่ย ข้าว ข้าวงามไหมคะ อาโบวิ่งนำหน้าไปแล้ว มีอะไรด้วยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ อืม เห็นอะไรไหมคะ มีกี่ตัวคะ มาดูได้ค่ะ
อือฮึทำยุน
อันนี้เขาเรียกดอกข้าว
อืม
โอ้อุดมสมบูรณ์นะ
โอ้พลุยบาย
พิธีเส้นไหว้พระภูมินาไหมนะ
ขวัญนะเอาขวัญข้าว
เออพิธีเส้นไหว้ขวัญข้าว ขออภัยที่บอกผิดค่ะอธิบายผิด เส้นพระภูมิเฮาปลึงเสรา ไหว้ขวัญข้าว
เออได้ครับ
อันนี้ข้าวขวัญ เอาไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ในคืนวันศาสตร์ แล้วก็เอามาหว่านตามนาข้าว สืบสานประเพณีดั้งเดิม
แม่นา
นั่นยกกระเม็ดมากัด โอ้ลูกน้อง
ดังเอล
เออหน่อย
ลูกน้องมาส่ง
อ่าใบบุญมันมาโบจอตึกคลาว
เอาทุกประมาณตาประพู
นี่นี่นี่ ตาก็ปรำ
ติงใหญ่ว่างบ่นี่นะ
จ้ะ
กิโลอันเท่าไหร่
ยังมาชุดละ สี่สิบก็ยี่สิบ
ชื่อละออเธอ ไป
ดักต้องเขา เบิกเบิกเบิก
ไปตาฮอตสันลอง
อ่าเดี๋ยวให้ อ่าthôi ไอ้
ตา
ฮาโอ้ย chơi ta dơi นี่หมก
អញ្ជើញ តាប្រភូមិមក ប្រសា เด้อจ้าកូនចៅរៀបទទួលឲ្យតាឲ្យតាមកប្រសាเด้อจ้าថ្ងៃនេះកូនចៅ
โกนเจ้าเฮา เธอเสร
មក ធ្វើ ស្រែឆ្នាំនេះក៏អើយ <coughs> បានច្រើនច្រើនเด้อต
กู
อ้อยบานพลบานเจริญเจริญ
า បាន ផល ច្រើនច្រ
ตองอีทนอล
ើន
ตองอีกูขโมยกโมตัวเนอ
តង់ តា តង់អ៊ីគូ
เฮาโม
ปนเติ
តង់
ตองมอด
ดนี้ก็ไอ้
តា អ៊ី
เฮ้ย
บาน
ថ្នល់ មកប្រសារួមគ្នាណែเด้อ ចាតិច
ปรับ มือ มันปรับเฮ้ยเนอ
តិច ថាអ៊ីនោះកំហៅ នេះ កំហៅ ហា
ปีบนเตือนนี้ก็ไอ้บานใบอุ้มเนอะตาใหญ่ชนำนี้
ហៅ មកតង់មាត់មកប្រសាជុំគ្នាណែเด้อ ចា
อืม โอ้ตาทาหมดโอ้ยตีเธอเต้า
អឺ
ไปแต่เวียได้
ឲ្យបាន ច្រើនច្រ
ปีบนเตือน
ើន
ไอ้บานใบอุ้มเนอะตาใหญ่
ไม่อุ้มรถทมเนอะ
ដល់ ភីកអុយ ដល់
ใบอุ้มรถทม
ស្រូវបែកដល់ស្រូវហាលស្រូវហាលអុយក៏បញ្ឈប់ភ្លៀងខ្យល់ទុកសនเด้อតា
โอเคដល់ថ្ងៃគេហើយក៏មិនដឹងថាយ៉ាងណាទេ
មិនឲ្យវាស្រូវមិនឲ្យស្រូវឌូស្រូវ
หว่านปุ๋ยรอบแรกเองรอบเดียว หลังจากหว่านปุ๋ยรอบสองเดี๋ยวจะมาอัปเดต ถ่ายให้ดูใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝาก
มันตัวมูตัวบ้างนะ
กดไลค์กดแชร์มุงหลังคาชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
อืมแล้ว
ขอบคุณค่ะ